การศึกษาคือการสร้างคนให้มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็น มีลักษณะนิสัยจิตใจที่ดีงาม พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อตนเองและสังคม ช่วยให้คนเจริญงอกงาม ทั้งปัญญา จิตใจ ร่างกาย และสังคม ในอดีตการศึกษาเริ่มต้นจากพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้แก่เด็กและเยาวชน ดังพระราชดำรัสสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อวันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง จังหวัดน่าน ความว่า การศึกษาคณะสงฆ์อีกอย่างคือ ระดับอุดมศึกษา ซึ่งทางวัดได้ส่งเสริมให้มีการศึกษาของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย สอนทั้งพระและฆราวาส มีบัณฑิตจบหลายรุ่น เป็นที่ประจักษ์แก่ประชาชนทั่วไป เพื่อยกระดับและพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาแก่คณะสงฆ์ในจังหวัดน่าน และใกล้เคียง จึงขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าที่ส่งเสริมการศึกษาทุกประเภท จนเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ วิทยาลัยสงฆ์นครน่านได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2545 โดยคณะสงฆ์จังหวัดน่าน ร่วมกับจังหวัดน่าน จากการขยายห้องเรียนระดับปริญญาตรี หลักสูตรพุทธศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา จากวิทยาเขตพะเยา มาจัดการเรียนการสอนที่จังหวัดน่าน เพื่อขยายโอกาสและบริการทางการศึกษา ส่งเสริมให้พระสังฆาธิการ ครูสอนพระปริยัติธรรม และพระภิกษุสามเณรในพื้นที่และต่างจังหวัด ได้ศึกษาวิชาการด้านพระพุทธศาสนา ปีพุทธศักราช 2553 ได้เสนอโครงการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ต่อคณะกรรมการกำกับดูแลนโยบายและแผนพัฒนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งที่ประชุมมีมติอนุมัติ บรรจุโครงการไว้ในแผนพัฒนา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต่อมาเมื่อวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2554 สำนักราชเลขาธิการ แจ้งหนังสือเรื่อง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทาน พระราชานุญาตให้ใช้ชื่อ วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 56 พรรษา และในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2555 สภามหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีมติอนุมัติ โครงการจัดตั้งวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 56 พรรษา วิทยาลัยสงฆ์นครน่าน ตั้งอยู่ณเลขที่ 469 ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ภายใต้การบริหารงานของพระเดชพระคุณ พระชยานันทมุนี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน และคณะกรรมการบริหารวิทยาลัย ได้จัดทำแผนแม่บทเพื่อรองรับการเป็นวิทยาเขตในอนาคต ทำให้มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ และครุภัณฑ์ต่างๆ รองรับบุคลากรและนิสิต ประกอบด้วย อาคารสำนักงานบริหาร อาคารปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อาคารเรียนรวม กลุ่มอาคารห้องสมุดและเทคโนโลยี อาคารหอพักนิสิต และปฏิบัติการวิจัย กลุ่มอาคารได้รับการออกแบบให้เป็นสถาปัตยกรรมไทยร่วมสมัย สอดคล้องกับปรัชญามหาวิทยาลัยที่กล่าวว่า ศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม ปัจจุบันวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน เปิดดำเนินการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ ระดับปริญญาตรีมี 3 คณะ 4 สาขาวิชาคือ คณะพุทธศาสตร์ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา
ถิ่นเราเพียรศึกษามหาจุฬาลง
คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ การเมืองการปกครอง
สัมพันธ์น้องพี่ มั่นพระธรรม สร้าง
สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์
ที่พึ่งเรามี พระรัตน
และคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทย หลักสูตร 5 ปี
ห่วงใยศาสนา
ระดับปริญญาโทมี 2 คณะคือ คณะพุทธศาสตร์ หลักสูตรพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต คณะสังคมศาสตร์ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต การพัฒนาวิทยาลัยสงฆ์นครน่าน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จะพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ด้วยการผลิตและพัฒนาบัณฑิตให้มีคุณภาพ เพิ่มศักยภาพการศึกษาด้วยการวิจัยและค้นคว้า เพื่อสร้างองค์ความรู้ ควบคู่ไปกับกระบวนการเรียนการสอน ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการวิชาการแก่สังคม ตามปณิธานการจัดตั้งมหาวิทยาลัย ด้วยการปรับปรุงกิจกรรมต่างๆ ให้ประสานสอดคล้องกับบริบทของน่าน และสืบทอดพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ให้เอื้อต่อการศึกษา เพื่อสร้างจิตสำนึกและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย สนับสนุนให้มีการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นรากฐานของการพัฒนาอย่างมีดุลยภาพต่อไป